ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับลูกค้าก็มาจัดอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ตามจริงส่งออนไลน์ครับลูกค้ามาเจอก่อนเอาชุดนี้ครับผมชุดนี้ 36,900 บาทเท่านั้นครับผมครับตู้เบส1ตู้เบส1ใบตู้เบส2ใบครับเทอร์โบกลาง AB 2อีก2ใบครับผมครับมาดูชุดขุมพลัง power กันครับผมว่าลูกน้องกำลังวุ่นวายทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับตอนนี้ก็อยู่กับขั้นตอนการเก็บสายครับผมครับว่าใน rack เราจะเก็บสายทั้งหมดครับไปถึงก็แค่เสียบสายตู้ลำโพงก็ดังเลยครับผมครับตัวนี้ก็เป็น600 CR 1แท่นครับไมค์ลอยปลั๊กไฟ mix ครับครบชุดครับผมครับใครเป็นเจ้าของเครื่องครับเนี่ย
ครับผม
ซื้อไปทำใช้งานอะไรครับ
ไปฟังรับงานหน่อยๆเล็กๆนี่นะครับ
รับงานน้อยๆรับงานน้อยเล็ก
ก็ได้ฟังปีใหม่จังซี่แหละครับ เห็นเบิ่งแต่ในเพจนะก็เลยมาเบิ่งตัวจริงเลยโอ้สุดยอดเลยครับ
ขอทาง
สุดยอดสุดยอด
<laughs> ซื้อไปใช้งานน้อยๆวันนี้ฟังเพลงอยู่บ้านหลัก
ครับ
ถ้างานออกงานที่ต้องขยับ power ขึ้นอีกน้อยนึงครับไปง่ายขึ้นน้อยนึง
ครับ
ก็จะดีขึ้นครับออกงานก็ได้งานเล็กคน34คนสบายชุดนี้ครับผมครับ ข้อดีคือเสียบไฟได้เลยไม่ต้องไปตรงมงต่อหม้อถ้าชุดประมาณขนาดนี้ครับ ใส่เป็นว่ามีประสบการณ์ในการใช้สักหน่อยไหม
บ่ได้ปานใดล่ะครับก็มาเบิ่งนี่เลยมา
ไม่ได้บันได <laughs> ครับเดี๋ยวพนักงานก็จะบอกวิธีการใช้ให้ครับผมใช้ไม่ยากว่ามันอยู่ใน
ศึกษา
rack ทั้งหมดแล้วครับผมครับอยู่ rack ทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อครับผม
ไปถึงแค่เสียบไฟเข้าก็ใช้งานได้เลยครับก็วันนี้ก็ ซื้อเครื่องเสียงครับไปออกงานด้วยฟังในบ้านด้วยครับผมมาซื้อถึงที่ง่ายเพราะว่าเราจะมีการสอนการใช้งานครบทุกอย่างครับผมครับถ้าซื้อไปเองส่งไปเองก็จะมีการแยกกันหน่อยต้องกลับมาดูคลิปที่ผมสอนการใช้งานแต่มานี่ครับจะมีการบอกการใช้งานทุกส่วน ทุกที่ครับบอกการใช้งานการเสียบสายการต่อสายการเข้าไฟครับผมครับเป็นไม่เป็นก็ต้องเป็นจากนี้ไปให้ได้เพื่อออกงานเปิดเพลงได้เลยชุดนี้ครับไปรอฟังเสียงครับผม
I miss you หลงขักละเด้อนางนองใจมาคักละเด้อนางนองถ้ามีรถสองหน้าสามบ้านใหญ่เสียโอนในเบิดแต่บ่มีเงินใส่เสียให้แต่คำนางบอกฮักไอ้จังละยิ้มบานหน่อยๆมันได้กี่ร้อยกี่พันกะสร้างสิหารับจ้างขุดมันตัดอ้อยสิขายเงินน้อยขายหมูขายไก่ก็แค่ดวงใจ บอกคิดพอหลงคักละเด้อนางนองใจมาคักละเด้อนางนองถ้ามีรถสองหน้าสามบ้านใหญ่เสียโอนในเบิดแต่บ่มีเงินใส่เสียให้แต่คำนาง